กดแล้ว
แล้ว
อืม
แล้วมันคืออะไร
กดก็กดแล้วไง เออก็กดแล้ว
โอเคครับ
โอเคครับ
วันนี้ก็มาเล่นเกมฮะ
<laughs> คงไม่ได้มานั่งกินข้าวให้ดูครับ
เล่นเกม เล่นเกมฮะ เกมอะไรก็ไม่รู้ฮะ
Fantasy Saga ครับ
อ่า
อ้าวนึกว่านั่งโตกอยู่
อาจจะเออ ฮะไม่ไหวจริงๆครับ
อ้าว
รู้รู้สึกหน่วงหน่วงไงไม่รู้อะ <laughs> เกมมันหน่วงหน่วงไงไม่รู้ครับ
เกมหน่วงไม่เท่าไหร่ครับแต่คน
คนนี่เริ่มลิ้นเริ่มไปแล้วครับพังครับลิ้นพัง
ท่าทางจะแพง
อืมต้องเอาไปซ่อม
ถุย
<laughs> โอ้ไม่มีการวัดดวงวัดดีครับ ไม่ต้องสนใจครับ
เอ้า เฮ้ย เออลืมหวัดดี
ตอนนี้เรา
เอ้าสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้เราทำ quest ครับ แล้วก็
ไม่บอกนี่นึกไม่ออกแล้วเนี่ย
ไม่บอกนิดนึงว่าพะแนงหมู
นึกว่าพะแนงไก่
พะแนงเขียดได้ไหมอยากกิน
ไม่อร่อยอ่ะเหม็น
อ๋อไม่ต้องสนใจครับเสียงซีดนี่เจ็บลิ้น
ถ้าคน <laughs> คนฟังบอกเฮ้ยทำไมพูดไม่ชัดวะ
เจ็บลิ้นครับ ไม่ คือแบบ นอนนอนอยู่ใช่ปะกัดลิ้นตัวเองเว้ยเป็นแผลเลย ร้อนในเลย
<laughs> นอนแล้วกัดลิ้นตัวเอง สุดยอด
คนอื่นนี่เขาเล่นกันตั้งแต่เที่ยงครับ ผมแม่งเพิ่งมาเล่นวันเนี้ย
อันนั้นมันคนอื่นนะของผมนี่มันคนกันเองก็เลยเรียกประมาณนี้นะครับ
อ๋อเหรออ๋อ คือรู้จักกับโปรดิวเซอร์ว่างั้น
โอ้แน่นอน
เหรอ
ทุกตัวอักษร
<laughs>
เนมนุ่นเล่นหมดลงทานแล้วกันเนอะ
หมดลงทันคืออะไรวะ
ฮะ
หมดลงทานอะ
ก็เล่นไปเลย
อ้าวเดี๋ยวนะ มันมีป้องกันกับโจมตีใช่
อืมก็เล่นไปเลยลงทัน
เล่นจู่โจมแล้วกันนะ
ก็ก็เดี๋ยวแกกับนุ่นอะเล่นเป็นโหมดโจมตีทั้งสองคนเลย
เย่ด้วยเนี่ยแสดงว่าเรามีตัวแบบ ชำนาญการไล่เวทคิว
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆต้องหนึ่งตัวนะครับ แล้ว ขึ้นเลขนี้ก็พิมพ์พิมพ์ไปครับ ไม่รู้ให้พิมพ์ทำไม
เออชัดอย่าลืม
พิมพ์ไปก็ไม่ได้ของหรอก
อย่าลืมอธิบายตรงนี้นะไอ้ตรงที่มันชอบไปติดกันบ่อยๆอ่ะ
ตรงไหน
ไอ้ตรงที่หมาที่ต้องจับอ่ะ
ทำไมมันฮิตผมแดงกันจังเลย
หมาที่ต้องจับเหรอ
สามตัว
หมาสามตัวที่ต้องจับตรงไอ้แมปต่อไปนะ
อืม
โอเค เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ
อย่าลืมอธิบายด้วยนะ เผื่อบางคนมันไม่ผ่าน
ทำไมมันต้องฮิตผมแดงกันด้วยไม่เข้าใจ
คือมันเป็นเทรนด์
เทรนนะคะ
โอ้ ก็อีกคนหนึ่งเขาเล่นไปแล้วเวลยี่สิบเอ็ด เพิ่ง
ยี่สิบสองนะฮะ
ยี่สิบสองแล้วด้วย ผมเพิ่งมาเล่นนะ เพิ่งเล่นเมื่อกี้ โหลดเพจไว้ตั้งแต่เช้าอะ เพิ่งมาเล่นเมื่อกี้นะ
เข้าใจครับ
เฮ้ย กดทันนะครับ ทันไหมครับ โอ้โห ทันด้วยนะครับ มีคนมาหล่อยนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้างหน้าผมนี่คือมิสซิสยูโน่นะครับ <laughs> เขาไปอยู่
สวยปะล่ะ
กับเราด้วย
เมื่อกี้กำลังจับกบมา
จับกบหรือจับเขียด
จับค้างคาว
คนนี้เขาจะเป็นสายหื่นนิดหน่อย
บ้าเหรอ
แค่นิดหน่อย
ไม่เคยหรอก
อาจจะเป็นกะ
เออได้ ได้ไป <coughs> รับ item กิจกรรมฟรีกันยัง
ยัง
ไปรับด้วย
ที่ไหนวะ เฟซบุ๊ก
ที่เดิม ไม่ใช่ ไอ้ไอ้นี่ไงเว็บไง login อ่ะ
อ๋อ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนะครับ ได้อะไรมามั่งครับ
ก็ต้องไปดูกันเองอ่ะ
นั่นไงครับ
บอกไม่ได้อะ
ปัญหาเกิดตรงที่ต้องไปดูเองนี่นะ
อะไรเหรอ
แต่ที่รู้ๆมันมีหลิงปิงฮะ
มีหลิงปิงด้วยครับ อยากได้ช่วงๆอะมีปะ
เกลียดลิ้นปิง
ผมว่าการให้หลิงปิงอยู่ในบ้านนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ทำให้คนไทยนี่อยู่บ้านตลอดเวลานะ
เนี่ย
แย่งแย่งแย่ง
ถึงแย่งไปก็ทำ quest เสร็จพร้อมกันอยู่ดีนะครับ
นั่นเอง
แล้วก็ skill แบบทีครับ งงงิงครับ ตีแบบ quest เสร็จแล้วนะครับ แต่ไม่หยุดตีนะครับ quest เสร็จแล้วครับ เหยียบเห็ดแล้วมีเสียง มาริ มาริโอกินเห็ดแล้วตัวโต มิซิจูโน่นี่เขารู้สึกจะเซียน รู้สึกเจ็บลิ้น
Yes.
เออเฟซนี้ไม่อยากเข้า
โดบแป๊บหนึ่ง เป๊ปซี่ตั้งแต่เมื่อวานอะ
โอ๊ย อย่าตกใจครับ <laughs> เสียงอะไร
เสร็จยังรออยู่
เสร็จแล้ว
ไม่ต้องรีบก็ได้
กำลังมาซื้อยา เขาไม่มีการแปลภาษาไทยให้นะ เพราะว่าการแปลภาษาไทยมันเป็นอะไรที่ยุ่งยาก คนไทยไม่ค่อย อ่าน เขาต้องการให้คนไทยอ่าน
ทำไมนึกถึงคนคนหนึ่งครับอย่าเอ่ยอย่าเอ่ย
โอ้โห เขาเป็นคนที่อันตรายครับ เขาถามว่าเกมอยู่ไหน ผมบอกอยู่หน้าเดสก์ท็อป เขาบอกหาไม่เจอ ก็เลยบอกไปว่า
นี
ภาษาไทยก็มีให้อ่านทำไมไม่อ่าน
่ถึงซอนลี่แล้ว
เขาก็เลยไปอ่าน
จะออกนอกโรงเรียนแล้วเด้อ
เขาก็เลยไปอ่าน รับของงุ้งงิ้ง ทำ quest งิ้งงิ้ง เรามาออกนอกโรงเรียนไปเที่ยวกันดีกว่า โดดเรียนนะวันนี้มาโดดเรียน
โดดเรียน
มันโหลดนานแล้ววะ อ๋อ ลืมกด skip นะ
ปะโถ
ถึงว่ามันโหลดนาน ลืมกด skip
นั่น
โง่เลยกู หลายคนคงสงสัยว่ามีใครมั่ง
หมายว่าอะไร
สงสัยว่ามีใครมั่ง มีใครอยู่ในนี้มั่ง
มันก็มีคนอยู่ฮะ
เอออย่าตอบดีกว่านะ
ไอ้คนนี่คือใครอะ
มันจะเป็นเหลวๆฮะ
คนเหลว
ก็คน
คนกล้า
คนกลายเป็นน้ำ
เร็วๆฮะแต่ จะคนไม่คนก็คิดเอาเองฮะ
สรุปมันคืออะไรกันแน่
อะไรคนคน
เออ ไม่ทราบว่ามิสซิสยูโนอยู่เซิร์ฟไหนครับ เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่าครับ
อยู่
เอ้า อยู่
อันนี้อยู่แนวห้าน้อง
แล้วโอ้อยู่เซิร์ฟไหนวะ ดูแป๊บ
แนวไหนเนี่ย
ดูแป๊บ น้ำห่านนะ ช่างมันเถอะ
อืม อยู่ตรงที่ส่ง quest อะ
อ้าว โถ รู้สึกเขาจะรีบกว่าผมอีก
ตอนนี้เรามาเจอนี่ฮะ แรดแอปเบล
เกมนี้มีหลายชนิดครับ
ไปถึงนั่น
มีพระแม่ด้วยครับ พระแม่แรดแอดเบลนะครับ เคยเห็นไหมครับ มันเป็นสิ่งที่ที่อยู่ในจิตวิญญาณมาก เอ้า กดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมาก
นี่ ถึง ถึง quest จับสัตว์ยัง จับหมายังวะ ให้หมาสามตัว เกมนี้แนะนำให้ทำ
อ้าวงานเข้า
quest เรื่องจะขึ้นเร็วกว่า ไปตีมันเอง มานั่งตีมอนงุ้งยิง ชาติหน้าก็ไม่อัพนะ ผมลองแล้ว ตอนโคดเบต้านี่เล่นกันเมามัน คนอื่นเขาวันเดียวยี่สิบห้าเล่นสองวันยี่สิบห้าครับ
ฉันจะบินบินไป อยู่ไหนเนี่ย
กระตุกเล็กน้อยบินอยู่ครับ
บินยัง
อยู่ข้างหน้าคุณนะครับ
ยัง เนี่ยบินตามดากอยู่เนี่ย
บินอยู่ข้างหน้าคุณนะครับ
ฉันจะบินบินไป
เกมนี้ว่ายน้ำได้ด้วยนะครับผม
ว่ายได้แต่ตายได้
แต่ลงน้ำไม่ได้ ไม่รู้ทำไม
<laughs>
ว่ายน้ำได้แต่ลงน้ำนานไม่ได้ ตรงนี้ก็นั่งดูไป
เกมนี้ตายได้ด้วยนะคะ
เกมไหนตายไม่ได้มั่ง เกมที่มีโปรตายไม่ได้ จำไหมครับ
อืม
ตอนนี้เสบียงได้หมดไปแล้ว เอ้า อุ้ยมีสกูปี้ด้วยครับ โอ้โห เป็นการถอยหลังเพื่อกลับไปดูว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น
นั่นดิ
เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ใจจริงแล้วอยากขี่มังกรมากกว่านะ
ออกเดินทาง
กว่ามาขี่ม้าแบบนี้ครับ เนี่ยแบบคนเนี้ย ขี่ม้านะยิงครับ งุ้งยิงเหรอ งุ้งยิง งุ้งยิงโดดข้ามหัวโดดข้าม ช่างมันเถอะ ถือว่ามันคือไม่มีอะไร กด
ได้อะไรมาใหม
กดอะไรวะ
่
อ๋อนี่ นี่นะ อ๋อ ต้องไปกดคุยตรงนี้นะ โห รู้สึกจะลืม
ใช่
ช่างมันเถอะ ถึงมันจะลืมก็ลืมแค่แป๊บเดียวนะ ผมเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ว่าเออต้องไปคุยนะ แล้วก็
ได้หิวมาแล้ว
แล้วเราก็มากด เอ้ย กดเอา skill ออกมาไงวะ เอาลืม
กด K
เอา skill ออกมานะ
ก็กด K แล้วก็ลาก skill มา
ไม่เห็นมาเลยอะ
กด
ไม่ต้องเรียนก่อนพอเรียนเสร็จแล้วมันก็จะเอาออกมาให้เลย
เรียนแล้ว
แล้วเราก็ค่อยลาก
รู้สึกว่าผมจะปิดตา
รู้สึกว่ามันจะมี quest รองอยู่ข้างๆนะจะเอาอะไรดี
ทำ
ปรมาจารย์ของขวัญดูซิมีอะไรบ้างเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนของป้องกันเตรียมตัวให้พร้อม จัดไป
คลิก คลิก เสร็จแล้ว มันเป็นการปล่อย เอ ไอ ให้ปั๊มเลือดให้เรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้สะพานมันป้อง
มารับ quest รองด้วยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้สะพานมันป้องกันเมืองได้ด้วยวะ
แน่นอนที่สุด เหมือนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
สะพานป้องกันเมืองอ๋อเวลานี่โดนลูกนิวเคลียร์ยิงมานี่มันป้องกันได้ฮะ
ใช่ ไม่ตาย
จะไม่เป็นไรอะ
อมตะ
อ๋อจ้ะ ดีดีดี
หรือเปล่าวะ คราวนี้เรามาตีเห็ดเมื่อกี้แล้ว เพื่อไม่ให้มาริโอได้กินเห็ด มันใช่เห็ดปะวะ กดไป skill เดียวนี่แหละ มี skill เดียว
มันมีกี่ skill อะ <laughs>
จริงๆแล้วมันมีสอง skill แต่ skill หนึ่งเอาออกมาไม่ได้ไม่รู้ทำไม กด K มาดูตรงนี้ดิ เออ ไม่เป็นเลยอ่ะ โง่แดก เล่นสายนี้นี่เขาบอกห้ามตายบ่อยครับ
มันสายที่มันไม่ค่อยถึกแต่เลือดเยอะ แล้วก็ตีแรงมาก ติดสถานะบ่อย
สถานะอะไรครับ
ลดเลือดเดินช้า
เออไม่ทราบว่ามิซิยูโนนี่ทำ quest ไปถึงไหนแล้ว
เออกำลังทำ quest รองอยู่
ทำไมไม่ทำ quest หลักครับ
แต่ตังค์ไม่พอท
มื้อนี้ไม่ต้องทำก็ได้มั้ง quest รองฮะ
ำเราให้กลับมาทำก็ได้
มันจะมีคนรองอ่ะได้ได้อาวุธอะไรอะไรพวกนั้นอ่ะ
เราไม่สนใจครับ อาวุธนี่เดี๋ยวเราไปหาเอาข้างหน้าครับ เราต้องมาเก็บเมือกเห็ด เอ้ยเก็บลิ้น
เมือกเลยเหรอ
ขออีกทีได้ไหมอ่ะ อ่าโอเคส่ง quest ได้
มี quest ที่ทำไม่เป็นเยอะเลย
มันจะอาจให้ดูถึง quest หมาแล้วกัน
บ้าไปเมืองสาม
ไม่ไหวมั้ง นานเกิน
มันก็ มันก็ไม่อะฮะ
หนังสามครับโอเคได้
อ่ะใส่ใส่ไปนี่ตัดเสียงออกได้ปะ
ได้เหรอ
บางช่วงอะ
ฮะ
ฮะ บางช่วงตัดเสียงออกได้ปะ
ตัด ตัดได้
โอเคโอเค มันก็พูดยาวๆเลย
ตัดเสียงออกก็ไม่มีเสียงเกมนะ
ก็ไม่ต้องไอ้นั่นเสียงในเกมเลยนะ
ไม่รู้ว่าคลิปใน YouTube มันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า เออเป็นวันๆอยู่เหมือนกัน
โอ้โหเห็ดเยอะมากเลยแถวเนี้ย
เกมนี้ มองอีกมุมนี่เอ๊ะเป็นไงครับมีการแก้ผ้ากันเกิดขึ้น รู้สึกเหมือนคนพูดไม่ชัดไหม เขาสอนให้เราอัปเกรดครับการตีบวก อะไรอย่างนี้ เราก็ตีบวกไปแล้วก็ฝึก skill แล้วก็ ผ่านด่าน มันรู้สึกอะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดิ่งปิงนะครับ ที่เขาบอกกันนะ ชุดหมีนะ หมีแพนด้าเนี่ย
มันเอามาจากไหนกันเนี่ย
หน้าเว็บเนี่ยครับ หกเกิดการแหลกนิดหน่อยนะครับ
เติมเหรอ เติมหรือฟรี
แจกฟรี
ไม่มีชุดช้างเหรอ อนุรักษ์ช้างไทย
อ๋อ
อันนี้คือสัตว์เอาไว้ขี่
ขี่เลยเหรอ
อืม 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 เราก็จะขี่หมาได้นะครับผม ไปทำเควสต่อไป ออกเดินทางได้ โอ้ กลายเป็นหมาแล้วครับ ตอนเป็นหมาต้องกินกระต่ายนะครับ ใครที่เกิดเป็นหมาแล้วต้องกินกระต่าย อะไรแล้ว
ลูกลูก
ตบมิดอ่ะ
ไอ้นี่เสร็จแล้วลูก กินกระต่ายเสร็จแล้วลูก จะเป็นรู้เหรอเพิ่งกลับมา อะไรแม่ สามทุ่มอะ ไปปะล่ะ
ไปไหนวะครับ
ไปจ่าย ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเดินทางค่ารถค่าเรือ
ไปนอนไป หัวเราะอย่างนี้คือโดนเตะมา
แม่ เดี๋ยวไปหาอะไรกินด้วยหิวข้าวมากๆเลย
ถามว่า quest นี้ทำยังไง อย่า
อะไรวะ นุ่นมาถึงแป๊บเดียวเล่นได้ละไอ้พวกนี้แม่งกระโดดกันซะเป็นชั่วโมง
มันไม่ได้อยู่ที่ความเทพครับ อ้าวทำไม quest ไม่เสร็จวะ
แต่ไอ้ quest ไข่นั่นนะนุ่นไม่ได้เลย
หลายคนคงจะงง quest ไข่ เมืองไหน quest ไข่ quest ไข่เมืองไหนครับ quest ไข่
อยู่เมืองเมืองอะไร เมืองยี่สิบอะ เมืองเวลยี่สิบ
อ๋อ
เมืองเมืองแรดอะ
เมือง มันคือชื่อว่า เมืองแห่งกุหลาบ
อ๋อ
ตรงนั้นจะเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากครับ
ลืม
ต้องเล่นตอนไม่มีคน เซิร์ฟไม่มีคนเลยอ่ะ ถึงจะทำได้ครับ มันคนบ้า
กระโดดอยู่คนเดียว
จริงๆแล้วผมไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ผมก็ผ่าน
มันคือเก็บไข่นก
อยู่เฉยๆก็ผ่าน เกมนี้มีระบบแปลงร่างครับ แต่ตอนนี้แปลงร่างไม่ได้ ถ้าแปลงร่างบ่อยๆนี่ ฟันบนจะผุทันที
ไอ้บ้า
เพจเสร็จแล้วอะ ไปดีกว่านะครับ โอ้ย โอ้
เออคือคือคือแน่ มันจะหัวเราะหรือร้องไห้วะ
หัวหน้ากระต่ายอ้วนนะครับ นี่ครับหัวหน้า
อ้าว ไปกันแล้วเหรอ เดี๋ยวนะไป
อืม
สกายก่อน พักสายมันยังไงวะเนี่ย
น่ารักอ่ะ
พักสายยังไงอะ
ก็กดไปไอ้นี่เลยไม่ได้ไง
กดไม่ได้
ไม่
อ๋อเข้ามา
เมื่อกี้เห็นเหมือน มีเบ็ดตกปลาอยู่บนหัวครับ ทำไรครับ
หิวให้
มีการหิวให้ด้วยนะ ผมไม่ได้หิวหรอกเขาหิว หิวแทน
หิวมาก
หมาขี้โอ้
หมาชี้ไข่
หมาโดชิต่างหาก
โอ้ยมันคนนั้นสีม่วงใส่ แม่จะไปเลยปะน่ะ สามทุ่มสิบสามแล้วน่ะ ไปดิ
เออ ไม่ทราบว่าจะไปธุระก่อนไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ชาชาชา
ครับ
เดี๋ยวลงดันก่อนนะ
ก็
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูเคสนี้ก่อนนะครับ อ้อใครมาชิโด อ๋อยังชิโดแล้ว ใครมาโดชินี่ เดี๋ยวรอ มิซิยูโนะเขาไปทำธุระก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัดต่อ
ทำไมหมาตัวใหญ่จุง
มันกินหัวเธอเข้าไป
บ๊ายบาย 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 ไม่กระโดดอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโชคดีครับ บ๊ายบาย พอแล้ว
บ๊ายบาย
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 หยุดละหยุดละ